สวัสดีครับอยู่กับผม Best Channel นะครับผมสำหรับถังหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่า ซี วี เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นะครับหรือคือ ซี วี เก้าสิบ นะครับผมขนาดลำกล้อง หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นถังพรีเมียมของประเทศสวีเดนนะครับใน rate นี้เนี่ยค่อนข้างจะเล่นสนุกเลยละว่าตัวลูกมันยิงเข้าทุกคันนะครับแล้วก็ ด้วยความที่เป็นร้อยแทงนะผมคันนี้จะเคลื่อนที่คล่องตัวมากๆนะครับเป็นรถถังอีกหนึ่งคันที่ผมชอบเล่นเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งผมแถมผมแถมก็คือว่ามุมกดคันนี้เนี่ยคือสุดยอดมากนะครับผมชอบมากเลยมันจะเล่นบนเนินได้ง่ายนะครับแม้ว่าจะเป็นถึงแม้ว่าคันนี้ป้อมมันอยู่ด้านหลังก็ตามนะครับแต่มุมกดมันทำได้ดีอยู่นะครับถ้าผมผมมองว่าไม่ได้แย่นะครับโอเคเรามาดูเรื่องปืนกันดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้เปลือกที่หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะผมแล้วก็กระสุนที่ผมจะมานะครับจะมีอยู่สองแบบนะครับผมก็คือลูกแรกก็จะเป็นลูกเข็มนะครับลูกเข็มเนี่ยจะเจาะเกาะสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดมิลลิเมตรนะครับผมที่ระยะสิบเมตรนะครับที่เกาะศูนย์องศานะครับลูกนี้ก็จะเป็นลูกหลักที่เราจะเอามาเล่นนะครับแน่นอนว่ายุคนี้เนี่ยเขาก็ใช้ลูกเข็มกันทั้งนั้นแหละมันไม่มีใครใช้ลูกเจาะเกาะธรรมดากันแล้วใช่ไหมครับก็ต้องลูกเข็มเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกลูกนึงนะผมบางทีคุณไม่ไม่จำเป็นต้องเอามาก็ได้นะครับแต่ผมเอามาเพื่อที่จะลองเล่นดูเฉยๆนะครับสำหรับลูกนี้ลูกนี้นะผมจะเป็น missile นะครับ missile tandem นะครับผมไอ้ลูกนี้เนี่ยมันจะมีความเร็วอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเมตรต่อวินาทีนะครับ สำหรับบางคนนะอาจจะมองว่าเริ่มเร็วแล้วนะครับแต่สำหรับผมคือยังมองว่ามันช้าอยู่นะครับผม แล้วก็ลูกนี้เนี่ยสามารถเจาะเกาะได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผม ทุกระยะนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวหรอกมันเป็นหัว tandem นะครับยิงตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเจาะเกาะได้อยู่แล้วนะครับส่วน missile ตัวนี้จะมีปืนนะครับเทียบเท่า ที เอ็น ที อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปด กิโลกรัมนะครับนั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องโดนตรงๆก็ได้นะครับใช้แรงระเบิดสังหารศัตรูได้เหมือนกันนะครับในตระกูลพวกรถถังเบาหรือว่ารถสอยนะครับใช้แรงระเบิดสังหารศัตรูได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเราแบบไม่ได้สายจริงจังอะไรขนาดนั้นก็เอามาลูกเข็มลูกเดียวก็พอนะครับแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรถถังที่มีอัตราการ reload ค่อนข้างจะเร็วนะครับอยู่ที่ห้าวินะครับผมถ้า First Stage นี้ไม่หมดไปนะครับมันจะโหลดห้าวิตลอดนะครับผมผมจะลองยิงให้ดูนะครับยิงไปปั๊บโหลดแค่ห้าวิเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ First Stage ตรงนี้หมดนะครับผมจะโหลดนานมากนะครับฉะนั้นก็บริหารกระสุนนิดนึงนะครับแต่สำหรับผมนะสิบลูกเนี่ยใน First Stage ก็ไม่จำเป็นต้องบริหารมากขนาดนั้นนะครับยิงๆไปเหอะเดี๋ยวมันก็กลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับโอเคเราโม้กันมาเยอะละส่วนผลลัพธ์จะเป็นไง เราไปดูกันเลย ยิงสวนเข้าไปเออ อีกเปล่า มาแล้วโดนโอ้ยเจ็บ ตายตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือคันหนึ่งข้างหลัง มีไหมยังอยู่ไหมเอายิงยัดเลย อยู่เปล่ามีอีกเปล่า เป็นคนยิงเช็คยังอยู่ยังอยู่ ยิงยัดเข้าไปเลย ไม่มีแล้วนะ ไม่ขึ้นแจ้งเตือนแล้ว เฮ้ย โอ้โหตกใจหมดเกือบตายแล้วกู ดีนะเพื่อนสอยให้ก่อน จรวดมันแบบตกข้างๆผมเลย เฮ้ย ทะลุไหมเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ยิงรัวซ่าเอา เออเออเฮ้ยเฮ้ย ลงหัวทุกลูกเลย เอ้ยเจอหนึ่งคันขับผ่านไปแล้ว ติดธงเรียบร้อย เฮ้ยมันมีศัตรู เอ๊ะมีอะไรยิงใครยิงอะไรย้อยออกมานี่เลย ขู่ไปหนึ่งดอก เลียวพาดเลียว <laughs> โอ้ยอยากซวยเลย ลังกระสุนโพ ซวยจัดอะ ปกติมันจะไม่ระเบิดนะครับแต่พอดีว่ามันระเบิดพร้อมกันหลายลูกไงมันก็เลยตาย เอ้ยเออเชื่ออุ้ยอุ้ย ยังยังยัง ยังไหวยังไหว แต่ก็รับไปหลายดอกอยู่ เอ้ยฮอนี่ฮอกระดิ่ว อ้าวกดผิด เออ ไม่โดน ลูกต่อไปขอสิ่งนี้แล้วกัน เออ เรียบร้อยแตก รับบทเป็นรถสอยครับ นี่กดพี่สายมาไงล่ะ เออแต่มันอืดสิ้นดีพี่สายกูดีอ่ะวิ่งเท่าไหร่อ่ะสามร้อยเองอ่ะ อืดไปหน่อยนะครับ แล้วกลับไปใช้ลูกแรก เอ๊ะเอ๊ะอะไรหมุนหมุน ปิดได้สิ ให้โอกาสมีอีกรอบ พอดีว่าเป้ามันเคลื่อนที่เนี่ยเดี๋ยวยิงสูงหน่อย สวย <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่อง วันนี้เห็นอะไรมันมันหมุนหมุนอ่ะก็ยัด missile ไปเลย แรงระเบิดมันแรงนะครับ ปากเขาให้ <laughs> ทะลุหลังไปดิ ในบ้านต้องมีอีกครับผมว่านะยังไงก็ต้องมี เนียนก่อนขอเนียนก่อน ดูดิเป็นรถอะไร อุ้ย เออได้ไปหนึ่ง เอาไปอีกหนึ่ง <laughs> เฮ้ยสวยงามจริงเลยเป็นเนินพอดียังไงแกก็เสียเปรียบว่ะ ถอยก่อน เดี๋ยวโดนยำ จะแย่เอา อุ้ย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  ควันไปก่อนควันไปก่อน เอ๊ะไม่โดนหรอกถอยไปอีกชุดหนึ่ง เอ๊ะก็ถอยหลังเร็วอะเอาดิ ถอยหลังเร็วเพราะเท่าเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เปลี่ยนลูกครับผมไปใช้ซาบอทเหมือนเดิม ซุ่มก่อน หาตัวที่ยิงจากฝั่งซ้ายก่อนผมกลัวว่าจะเป็นพวกเดียวกันแล้วยิงปั่นเข้ามา โอ้ข้างหน้าละหนึ่งคัน เล็งมาทางผมด้วย จนกว่ามันจะหันปืนไปทางอื่นอ่ะจะยังไม่สนใจมัน อ่าหันปืนไปทางอื่นแล้ว ปะเดินไปเลยเอ้ยแข็งอ่ะไอ้หัวแทดมกูเล่นกูละ หัวแทดมเล่นกูละ กูเชีย ทันอยู่มั่ง เออทันก็เฮียแล้ว <laughs> ขึ้นไปว่าไปหันเจอพอดีเลย โอเคจุด B มีตัวครับผม เยอะสาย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  เล็งไม่ได้อีก อืม เล็งให้เพื่อนก่อน อยู่นี่เด้อตัวนึงเด้อ ไปยิงมันกัน นี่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  ดีซิติโป ยิงมาเร็วเพื่อน เออต้องงั้นสิวะ มีอีกมีอีกจุด B จุด B เราคือ support support ที่ดี แต่ทำไมโดนโดนหล่นอย่างเงี้ย ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไปหาเหยื่อเร็วๆ เอ่อจุด B เราปลอดภัยเคลียร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่หนึ่งตัว spot ให้เพื่อนหน่อย โอเคถึงตาเราละที่เราต้องไปไล่ฆ่าบ้างนะครับ เราจะไม่อยู่แบบนี้หรอก นู่น มันจะโผล่อะไรขึ้นมาไหมเนี่ย โหเป็น autocannon ด้วยอย่างน่ากลัวเลย งั้นเอาอันนี้ไปแล้วกัน นี่ ไปกดดันมันหน่อยดิ เออใช่ไหมนะ ใช่แล้วหนึ่งคันครับผมทิม เรียบร้อยตายไป thermal มันดีอย่างนี้นี่เองยิ่ง gen ใหม่ๆนะอย่างชอบ ทางขวามีการปะทะกันปล่อยเขาปะทะไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวขอซุ่มหาศัตรูก่อนแป๊บหนึ่ง ซุ่มเล่นโดรนก่อน โหไม่โคตรจะไม่เนียนเลย นี่ โคตรจะไม่เนียนเลยอยู่ไปได้ไงวะเนี่ย อือฮึ ข้างหลังข้างหลัง โอเคข้างหลังให้เพื่อนเล่นไป เราเล่นกับไอ้ตัวหน้านะครับ จะมีตัวที่ยิงเราได้มีสองตัวนี้นี้นี้งั้นเอาตัวนี้ก่อน จึ๊กเขาให้ ข้างหลังเราเป็นไงเคลียร์ไปยัง ไม่เคลียร์ผมจัดการแล้วนะ โดนไหมโดนไหม โอเคต้องสนใจด้านหน้าละ ไม่งั้นผมตายแน่ นี่ไง เบื่อเชื่อ บางแบบบางมิดกูขยับกูตาย ใช้วิธีไหนได้วะเนี่ย เอาละมาวัดดวงผ่านรูต้นไม้เล็กๆนี่กันดีกว่า โอเคโอเคได้ละ ไป ชิบหาย <laughs> ไม่โดน โอเคโอเค ยังดูดียังดูดี โชคดีแค่ไหนแล้วที่มันไม่เห็นน่ะ ไปละ ไม่อยู่แล้วครับตรงเนี้ย เอาตัวเองมาเสี่ยงจะชัด เฮ้ยข้างหน้ามีรถถังกลางกับรถสอย ฆ่ามันฆ่ามัน เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรผ่านๆอ๋อควันเอ้ยไม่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 นั่นรถถังเลยล่ะ ไปหนึ่งดอกโอ้โหไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะนั่นรถถังยิงไทเกอร์นี่ เฮ้ยคุณปู่มาทำอะไรที่นี่วะ ตายไหมตายไหม คุณปู่ ทางซ้ายไม่ปลอดภัย รถอะไรอะ ไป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  สวยกูขึ้น ขอ ยิงหลังสวยๆ ป้าบเขาให้เจ็บแต่ไม่ตาย เอาล่ะดอกนี้แหละตายแน่เรียบร้อยครับผม แตก โดนสอยข้างไปได้ เฮ้ยเกียร์พลาด ไป เออชิบหายละคริติคอลเออมาแล้วยิงเลยได้อยู่ ขอบคุณที่ไม่เห็นละกัน ไม่เห็นแล้วกูแตกแน่ กูพูนเป็นชีสแน่ ใกล้ใกล้ใกล้มาก เอาละรอรับแรงกระแทกครับผม ใกล้มากใกล้มาก ไหนวะ เสียงคือใกล้จัดอ่ะ อ่ามาแล้วมาแล้ว สปอตไปเลย อุ้ย อุ้ยหนังชีวิตมาก เอ๊ะไม่เห็น ไม่ใช่ไม่เห็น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  มึงตาย ไม่เห็นเหรอ เรียบร้อยเป็นศพแน่ ป้าบเขาให้ เฮ้ยหนังชีวิตจัด รถคันนี้มันพางดีจังวะ สองคันแล้วนะที่ไม่เห็นผมอะ ไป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 เฮ้ยมาสวยมาสวยเกมนี้มาสวยมาก ทุกคนล้วนไม่เห็นผม มาอีกแล้วใช่ไหม อ๋อเสียงเครื่องบินเสียงเครื่องบิน โอเคโอเค นี่ปะโอเคใช่ใช่ใช่ โดนหนึ่ง แล้วก็มีอีกคันนึง น่าจะมาตรงนี้แหละ หลบอยู่หลังซากรถเนี่ย มันก็ยิงทะลุซากรถไปเลยหาก่อน เลี้ยวพลาด เก็บอีกหนึ่ง แล้วก็อีกตัวนั้นอยู่หลังต้นไม้นี้ ไปได้อีกหนึ่ง อุ้ยหวานเจี๊ยบเลย หมดยัง ผมหมดแล้วล่ะตรงเนี้ยผมถอยนะครับแมวละ อยู่ที่เดิมนานมาก แล้วก็จะทำการเล่นเครื่องบิน หาเหยื่อ โอเคอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งคัน ก็ยิงได้ยิงได้ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเค โบ๊ะตายไปอีกหนึ่ง แปดแล้วแปดแล้ว โอเคแต่ในบ้านเขานะครับตอนนี้หนึ่งคัน เล่นเลย เห็นอยู่ตัวเดียวอ่ะ ส่วนที่เหลือไม่เห็นนะครับ ก็จัดการซะให้เรียบร้อยเก็บงานให้มันจบๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกียร์ผัดเกิดใหม่ ไป ตาย ตายอีกหนึ่งเกิดใหม่ก็ตาย ตัวเก่าเราว่าไงยังอยู่ยังอยู่ สปอตไปอีกที แล้วก็ไปครับเก็บงาน โอเคมันตายละ เฮ้ย ฝั่งเราเหรอ ฝั่งเราก็แล้วไป นี่หลบหลังต้นไม้หาเหยื่อก่อน ไม่มีแล้ว นี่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  ไปไปไป หนึ่งคันใช่ไหมอ่าฮะ เหลืออีกสองคันนะครับมีหนึ่งคันอยู่ตรงนั้นละ อีกสองคันก็รอลุ้นว่ามันจะเกิดตรงนี้หรือเปล่า แล้วประเด็นคือลูกเข็มผมเหลือลูกสุดท้ายแล้วไง ข้างหน้า จึ๊กเขาให้โอเคเรียบร้อยครับผม ลูกสุดท้ายเป็น missile ละ หลังจากนี้เป็นลูก missile แล้วนะครับ เป็นเครื่องบินหนึ่งหนึ่งลำ เฮ้ย เครื่องบิน ใช่ไหม อีกตัวหนึ่งคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ เรียบร้อยผมอุ้ยเกมนี้แบบโคตรสวยอ่ะอีกห้าตัวอีกห้าร้อยแต้มผมก็ได้นิวเคลียร์เนี่ยแต่ที่น่าเสียดายผมจบเกมไปก่อน ก็สำหรับคนนี้นะผมเป็นอีกหนึ่งรถคันที่แบบโคตรโหดเลยอ่ะผมชอบมากๆนะครับ ถ้ามีติด ไอ ดี ไว้ก็ทำให้คุณเล่นสายสวีเดนได้ง่ายขึ้นนะครับหรือจะไปอีก choice หนึ่งนะครับที่เป็นตัว Leopard น่ะ อ่าคันนั้นก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันดีคนละอย่างนะดีคนละอย่างนะครับบางคนอาจจะชอบสายเบานะครับสายเบาก็คันนี้เลยโคตรโหดโคตรดีนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับผมสนุกมาก